เจริญพรโยมอำนวยหัวคาด โยมผูกขาดประเทศชาติมากี่สมัย โยมคงคิดว่าประชาชนคนไทย เลี้ยงเอาไว้เป็นข้าทาสใต้บาทตีน อนุโมทนาสาธุการ งบประมาณบานตะไทยกวาดไปสิ้น แล้วจัดฉาก PR มาแย่งซีน ก่อนใช้ตีนเหยียบหน้าประชาชน โยมอำนวยหัวคาดฉลาดลึก โยมคงนึกยิ่งพยองและพองขน อีกทั้งยังหน้าด้านทานทน เที่ยวอวดผลงานกากกากจากน้ำลาย ฟังคำชื่นชมจนขมคอ ทั้งยกยอปอปั้นกันฉิบหาย เฉลี่ยกันดันทุรังทั้งวุ่นวาย เพียงเพื่อได้เป็นขี้ข้าชื่อว่าสว คุณูปการใหญ่หลวงแก่ปวงข้า หมู่ไพร่ฟ้าต่างซาบซึ้งถึงใจหนอ ปลาปลื้มทั่วหน้าน้ำตาคลอ จึงมอบช่อดอกไม้จันทร์บรรณาการ ชาวบ้านคงรักใคร่จึงให้กล้วย ทั้งมอบกรวยอันศักดิ์สิทธิ์สถิตสถาน มีอีกสารพัดสัตว์เลื้อยคลาน ยังดื้อด้านกร้านหนาหน้าทน ก่อนจะยิงแผดแก๊สน้ำตา กระสุนปืนปลิวมาเป็นหาฝน ท็อปบูทเหยียบหน้าประชาชน กระทืบคนโดยเบ็ดเสร็จเผด็จการ เป็นไงเล่าเราจะชนะ ผู้ปิดทองหลังพระจะสังหาร จงรีบก้มหน้ามาสมสาร แล้วรีบคลานมาก้มหัวทุกตัวตน อย่าบังอาจมาเรียกร้องสิ่งใด ประเทศไทยในทุกแหล่งแห่งหน มีไว้ให้สำหรับประชาชน ที่เรียกตนว่าคนดีสีประเทศไทย
ตั้งแนวตัวตั้งแนว
หยุดก่อนนักการเมืองผู้เปลืองปราด ความฉลาดความโกงช่างโปร่งใส คุณไม่เคยลำบากจนยากไร แต่ปากคุณเอาใจคนยากจน หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดเอาไว้สักหน คุณอิ่มมีที่มันพันละวน แต่ใครทนทุกไทยอยู่ใกล้คุณ